สวัสดีครับ วันนี้จากร้าน The Aquartic ครับ วันนี้จะมารีวิว กรองบนตู้ปลานะครับ เป็นกรองบนทำมาจากวัสดุเป็นอะคริลิกใสนะครับ ขนาด 4 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ากรองบนของเราเนี่ยได้อะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดกรองบนสำหรับตู้ 24 นิ้วนะครับ ก็จะเป็น กรองบน หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ก็ จะมีรูน้ำขึ้น รูน้ำล้นแล้วก็ น้ำก็จะไหลมาเนี่ยครับแผ่นผ่านช่องกรองช่องแรกครับ ก็จะมี แผ่นรองกรองให้นะครับ แล้วน้ำก็จะลอดช่องนี้มาขึ้น มาหาแผ่นรองกรองช่องที่2ครับ แล้วก็ก่อนที่น้ำจะออกนะครับ ตัวแกะกล่องมาเราจะได้กรองบนหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ด้านหน้าด้านหลัง ตัวกรองนี่จะมี2ระบบก็คือจะมี เป็น ม่านน้ำตกกับไหลลงข้างล่างนะครับ สำหรับการเอาไปใช้นะครับเดี๋ยวให้ดูตู้ก่อนครับตู้ต้องมีบาร์นะครับ มีบาร์มีคิ้วนะครับกันตกนะครับนี่ครับ ถ้าตู้ไม่มีบาร์นะครับ วางไม่ได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตู้ต้องมีบาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการต่อนะครับ อันนี้เราจะให้มา2ชุด แต่ลูกค้าเนี่ยคนที่ใช้กรองบนเนี่ยต้อง DIY เอาเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ อันเนี้ยมันสำหรับน้ำล้นกับน้ำลงนะครับ ท่อฝั่งน้ำลงเนี่ยให้เอาไอตัวท่อที่เป็นเหลี่ยมนะครับ ไว้ ด้านบนนะ เพราะว่า มันจะเตี้ยกว่า ม่านน้ำนะครับ น้ำก็จะ ลงไป นี่ครับ เราก็จะใส่อย่างนี้ ส่วนอันนี้เราก็มาถ้ายังไม่ใช้เราก็มาเก็บไปข้างล่าง ส่วนอันนี้ จะเป็นท่อน้ำขึ้นนะครับ ขนาด4หุ่นนะครับ ก็ให้อันนี้อยู่ข้างบนนะครับ ไม่ใช่อันนี้อยู่ข้างบน ถ้าอันนี้อยู่ข้างบนน้ำมันก็จะดันพุ่งข้ามกองมัน ให้ใส่อย่างนี้ครับ ส่วนอันนี้ท่อกันน้ำล้นนะครับ ให้เอา ทางด้าน นี่ทางด้านเรียบนี่ขึ้นไว้ข้างบน โอเค เมื่อใส่เสร็จแล้วมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ส่วนตัวปั๊มเนี่ย ลูกค้าต้องไปซื้อปั๊มหรือว่าซื้อท่อติดตั้งเอาเองครับ มันติดตั้งไม่ยากครับ ก็ตัดท่อมาเนี่ย ตัดท่อมาแล้วผมไม่รู้นะบางคนตู้สูง18นิ้ว บางคนตู้สูง15สูง20นิ้ว ตัดท่อครับใส่ไปกับปั๊มครับ ถ้าตรงหัวปั๊มมันหลวมก็หาอะไรพันเนี่ยอย่างผมเอาเทปพันให้มันเข้ากับท่อได้พอดี พันให้มันหนาขึ้น ใส่ไป เสร็จปุ๊บเราก็ปั๊มเนี่ยใส่ไว้ จะหันหน้าไปทางไหนจะใส่สกิมสะดืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับ หรือจะใส่สายยางเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บ นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เติมน้ำเข้าไปในตู้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสดูว่าน้ำมันขึ้นแล้วมันโฟผ่านกรองยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรันปั๊มก่อนนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ ก็ประมาณ 900 ถึง 1,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็คือเป็นปั๊มตัวเล็กสำหรับตู้ 24นะ ยกตัวอย่างปั๊มนะครับก็จะเป็นประมาณ โซโบ 1250 หรือว่าโซนิก AP 1200 อะไรเงี้ยครับนี่ครับน้ำจะค่อยๆล้นไปอย่างนี้ครับนี่มันจะค่อยๆพาเห็นไหมตะกอนจะวิ่งไปถูกบังคับไป ถ้าเราใส่วัสดุกรองดีมันก็จะผ่านชั้นกรองเราไปนะครับนี่ครับ นี่ครับ step แรกนะครับก็คือ นี่น้ำจะค่อยๆล้น ลงท่ออย่างนี้นะครับ นี่ครับเราจะได้ออกซิเจนไปในตัวนะครับ แล้วเสียงจะเงียบครับ นี่แบบนี้ครับผม วัสดุกรองก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะเลือกใส่ได้นะครับว่าจะ ใส่แบบไหนครับ บางคนใส่ใยแก้วใยกรอง บางคนใส่ซีบาร์บางคนใส่ ceramic ring อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับไปซื้อใส่เอาได้เลยนะครับ นี่ครับ flow น้ำก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆนะครับ มันจะไหลมาเป็นขั้นๆอย่างนี้นะครับ ข้อดีของกรองบนก็คือพื้นที่ในตู้เนี่ยมันจะได้กว้างนะครับเต็มพื้นที่แล้วก็น้ำในตู้สามารถสวิงแห้งได้จนเกือบหมดตู้ครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่เติมน้ำก็ มันก็แห้งไปเรื่อยครับจนถึงปั๊มแต่คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกปลาจะตายซะก่อน ก็เราก็ดูน้ำในตู้นะครับ เพราะว่ามันน้ำมันต้องขึ้นไปอยู่บนกองบนใช่ไหมในกรณีที่ระบบตันเนี่ยมันก็จะออกทางนี้กับไม่ล้นทางนี้ก็ออกทางนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกระบบนึงอันนี้ได้2ระบบ สมมุติถ้าใครชอบเป็นแบบม่านน้ำนะครับ ให้ดึงอันนี้ครับ ดึงอันนี้ออกครับ ดึงอันนี้ออกสุดเสร็จปุ๊บมาใส่ตรงนี้ นี่ครับมันจะออกเป็นม่านน้ำอย่างนี้ครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ก็จะออกคล้ายๆกองแขวนนะครับ ถ้าใครเคยใช้เนี่ยมันจะออกเป็นม่านน้ำอย่างนี้มันก็จะดูเพลินๆไปอีกแบบนึง เสียงจะไม่ดังนะครับ ถ้าเกิดระดับน้ำเราเติมไปใกล้เคียงกับตัวกองบนนะครับ ถ้าเกิดเราระดับน้ำครึ่งตู้มันก็จะเสียงดังนี่ครับ การใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ นี่เพื่อนๆลองดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ แบบ ม่านน้ำตก หรือ แบบ ไหลลงล่างแล้วก็ดึงท่อชักออกครับ นี่ น้ำก็จะลงล่างครับ ใส่ไป นี่ครับผม อันนี้เสียงจะเงียบนะครับ